ข่าวดีมาอีกแล้วหลังเที่ยงคืนวันที่สี่ คลังจะโอนเงินหนึ่งล้านคน เช็คเลยธนาคารไหนเข้ากี่โมง จะเข้าเดือนที่สองแล้วสำหรับการช่วยเหลือกลุ่มผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด โดยการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันหลายคนได้รับเงินกันแล้ว และยังมีอีกหลายๆคนที่ยังไม่ได้รับเงิน สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนที่ยกเลิกการลงทะเบียน โดยไม่ได้ตั้งใจ สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ผ่านเมนูยื่นทบทวนสิทธิ์บนหน้าเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันได้ ซึ่งหากคุณสมบัติผ่านเกณฑ์ การพิจารณาก็จะได้รับเงิน ห้าพัน บาทดังเดิม ด้านความเคลื่อนไหวในการประชุมคณะกรรมการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดหรือคณะกรรมการปลัดสิบกระทรวงได้มีมติเห็นชอบ แนวทางการช่วยเหลือเพิ่มเติมในกลุ่มคนที่ตกหล่น ประสงค์พูนธเนศปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า ที่ประชุมได้มีการพิจารณาช่วยเหลือกลุ่มคนตกหล่นที่ไม่ได้รับเงิน ห้าพัน บาทเราไม่ทิ้งกันเพิ่มเติม โดยให้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.กลับไปจัดทำแนวทางช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางเพิ่มเติมจากเดิมที่เสนอมา ใช้เงิน สามหมื่นเก้าพัน ล้านบาทสำหรับช่วยเหลือกลุ่มผู้พิการบุตรแรกเกิด ผู้สูงอายุ และคนไร้บ้านรวม สิบสาม ล้านคน นอกจากการช่วยเหลือผู้พิการเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุ และคนไร้บ้านแล้ว ยังมีการขยายไปกลุ่มประชาชนในพื้นที่ห่างไกล คนที่เข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ต แต่ไม่ได้นับรวมนักศึกษาจบใหม่ แม่ค้าออนไลน์ ข้าราชการบำนาญ คนว่างงานอยู่เดิม เนื่องจากไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่ได้รับผลกระทบ อีกทั้งในกลุ่มเครือข่ายวัฒนธรรม ก็จะได้รับความช่วยเหลือเพิ่มเติมเช่นลิเกลำตัด ที่กระทรวงวัฒนธรรมจะไปรวบรวมมา และบุคลากรในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและกีฬาอย่างนักกีฬานักมวยเป็นต้น ซึ่งอาจช่วยเหลือเหมือนกับเงินเยียวยากลุ่มอาชีพอิสระเดือนละ ห้าพัน บาท สาม เดือน แต่ต้องเป็นผู้ที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือเงินจากเราไม่ทิ้งกัน เบื้องต้นกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จะเข้าไปช่วยเหลือกลุ่มคนเปราะบาง สิบสาม ล้านคน โดยแจกเงินให้คนพิการ ผู้สูงอายุ เด็กแรกเกิดถึงอายุ หก ปีเพิ่มอีกคนละ หนึ่งพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือนเช่นเดิมเดิมได้รับเบี้ยผู้พิการ หนึ่งพัน บาท ก็จะเพิ่มเป็นเดือนละ สองพัน บาท และผู้สูงอายุจะได้เพิ่มจากเบี้ยอีกคนละ หนึ่งพัน บาท ขณะที่คนไร้บ้านจะไม่แจกเงินแต่จะช่วยหาที่พักอาศัย และอาหารการกินให้แทน ส่วนอาชีพนาฏศิลป์นักกีฬาจะพิจารณาดูว่ามีสิทธิ์จะได้รับเงิน ห้าพัน บาทหรือไม่ แต่ถ้าไม่ได้จะมีการจัดหามาตรการช่วยเพิ่มเติม ทั้งหมดเป็นมาตรการเบื้องต้นหลังจากเราไม่ทิ้งกันที่ช่วยเหลือเงิน ห้าพัน บาทและสำหรับการโอนเงินวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ปี หกสาม ธนาคารกรุงไทย โอนให้ผู้ผ่านเกณฑ์ที่มีบัญชีกรุงไทยจำนวน หนึ่งแสน ราย ธนาคารอื่นไม่มีการโอนในวันนี้ วันจันทร์ที่ สี่ พฤษภาคม ปี หกสาม จ่ายอีก หนึ่งแสน รายเฉพาะธนาคารกรุงไทย ส่วนวันอังคารที่ ห้า พฤษภาคม ปี หกสาม ทุกธนาคารจะช่วยกันโอนให้ครบ หนึ่ง ล้านราย และที่เหลือจะโอนให้ภายในวันที่ แปด พฤษภาคมนี้ รวมแล้ว สองจุดสี่ ล้านราย สำหรับการคาดการณ์ระยะเวลาการโอนเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า เวลาประมาณตีหนึ่งถึงตีสามห้าสิบเก้านาทีจะมีธนาคารกรุงศรี ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารทหารไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารเพื่อการเกษตร ธนาคารกสิกร ธนาคารออมสิน และธนาคารธนชาต เอาแล้วงานนี้เกษตรกรเตรียมเฮ ธกสเริ่มโอนเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายอภิรมย์สุขประเสริฐผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เปิดเผยว่าตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา เห็นชอบให้ดำเนินมาตรการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า โดยจ่ายเงินให้แก่ครัวเรือนเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับหน่วยงานของรัฐ รายละ ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน ก็คือเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมปี หกสาม จำนวน สิบ ล้านราย วงเงินงบประมาณจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท ขั้นตอนการจ่ายเงินดังกล่าว ธกส.จะรับข้อมูลผู้ขึ้นทะเบียนที่ผ่านการตรวจสอบแล้วจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง ในกรณีเกษตรกรมีบัญชีเงินฝากกับธกส.แล้วสามารถใช้บัญชีเงินฝากเดิมได้ โดยไม่ต้องมาเปิดบัญชีใหม่ ส่วนเกษตรกรที่ไม่มีบัญชีเงินฝากกับธกส.สามารถแจ้งบัญชีเงินฝากที่มีอยู่กับธนาคารใดก็ได้ ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ของธกส.ได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป หลังจากระบบประมวลข้อมูลและตรวจสอบบัญชีเงินฝากของเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ตามมาตรการ ซึ่งจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับความช่วยเหลือในมาตรการเราไม่ทิ้งกัน เมื่อธกส.ได้รับเงินจากกระทรวงการคลัง จะรีบดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรต่อไป โดยจะกระจาย โอนครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศประมาณวันละหนึ่งล้านราย คาดเริ่มทยอยโอนเงินได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป โครงการดังกล่าว ธกส.จะเร่งดำเนินการภายใต้การควบคุมการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ซึ่งนอกจากเกษตรกรไม่จำเป็นต้องมีบัญชีเงินฝากกับธกส.แล้ว ยังสามารถใช้บัตร เอ ที เอ็ม ของธกส.ถอนจาก ตู้ เอ ที เอ็ม ของทุกธนาคาร หรือใช้โทรศัพท์มือถือที่มีแอปพลิเคชัน ธกส เอ Mobile ถอนเงินโดยไม่ใช้บัตร เอ ที เอ็ม ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธกส.ได้อีกด้วย นายภิรมย์กล่าว ล่าสุด กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เผยกลุ่มบุคคลที่จะได้รับเงินช่วยเหลือ สองพัน บาท มีรายงานว่านางพัชรี อารยกุล รองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.ในฐานะโฆษกพม.ได้กล่าวถึงหลักเกณฑ์ กรณีการขอรับเงินเยียวยา สองพัน บาท โดยนางพัชรีกล่าวว่ากระทรวงพัฒนาสังคม พร้อมที่จะดูแลประชาชนกลุ่มเป้าหมาย จำเป็นต้องมีกระบวนการตรวจสอบ และประเมินข้อเท็จจริงจากนักสังคมสงเคราะห์ ว่ามีความเดือดร้อนอย่างไรบ้าง และความต้องการเร่งด่วนมากน้อยเพียงใด และต้องวิเคราะห์เป็นรายกรณีตามขั้นตอน แต่ผู้ที่จะได้รับเงินต้องเป็นประชาชนกลุ่มเป้าหมายตามหลักเกณฑ์และระเบียบของเงินสงเคราะห์ต่างๆ เช่น เงินสงเคราะห์ครอบครัว ผู้มีรายได้น้อย และเงินสงเคราะห์กรณีฉุกเฉินเป็นต้น หากเมื่อผ่านการพิจารณาจากนักสังคมสงเคราะห์ แล้วเห็นสมควรในการช่วยเหลือ จึงจะมีการจ่ายเงินช่วยเหลือรายละไม่เกิน สองพัน บาท โดยจะให้เพียงแค่กลุ่มเป้าหมาย สี่ กลุ่มเท่านั้นได้แก่ หนึ่ง เด็ก สอง คนที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เช่นไม่ครบ สามสิบสอง หรือพิการ สาม คนชรา สี่ ผู้เดือดร้อนที่ได้รับผลกระทบ นางพัชรียังกล่าวต่อว่ากลุ่มเป้าหมายและประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนที่ยังตกหล่นไม่ได้รับการช่วยเหลือจากมาตรการต่างๆของหน่วยงานภาครัฐ ทางกระทรวงพัฒนาสังคม สำนักนายกรัฐมนตรี และกระทรวงมหาดไทย จะร่วมกันสำรวจพื้นที่ทุกหมู่บ้านและทุกกลุ่มเป้าหมายให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยจะนำข้อมูลทั้งหมดมาเชื่อมโยงกับทุกกระทรวงเพื่อดูแลประชาชนที่เดือดร้อนให้ครอบคลุมได้มากที่สุด และตกหล่นให้น้อยที่สุด หากประชาชนกลุ่มเป้าหมายมีความเดือดร้อน อยู่ในสภาวะลำบาก ตกงานขาดรายได้ สามารถขอความช่วยเหลือได้ที่ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัด ได้ทุกจังหวัด ในภูมิลำเนาที่อยู่อาศัย หรือแจ้งมายังสายด่วนพม.โทร หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ของศูนย์ช่วยเหลือสังคมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กระทรวงพม.พร้อมให้คำปรึกษาและช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ล่าสุด ใครยังไม่ได้เงินพรุ่งนี้รอลุ้นคลังโอนอีก แปดแสน คน ห้า พฤษภาคมนี้ จากมาตรการช่วยเหลือเราไม่ทิ้งกันเยียวยาแก่ผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เริ่มทยอยคัดกรองและโอนเงินผ่านระบบบัญชีธนาคารและพร้อมเพย์ให้แก่ผู้ที่ได้รับสิทธิ์แล้ว โดยในวันที่ สี่ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระบบจะทำการโอนเงินให้กับผู้ได้รับสิทธิ์ที่ลงทะเบียนรับโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย หนึ่งแสน รายก่อน โดยนายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังและโฆษกกระทรวงการคลัง กล่าวถึงการจ่ายเงินเยียวยาชดเชยรายได้จากโควิดว่าในสัปดาห์นี้คลังเตรียมโอนเงินให้ผู้ลงทะเบียนได้อีก สาม ล้านคน ซึ่งจะทำให้มีผู้ได้รับเงินรวมทั้งหมดกว่า สิบเอ็ด ล้านคน โดยแบ่งวันที่ ห้า พฤษภาคมจะโอนได้ประมาณ แปดแสน ราย วันที่ หก พฤษภาคมซึ่งตรงกับวันหยุด หนึ่งแสน คน และวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤษภาคมอีกวันละ หนึ่ง ล้านคน ที่สำคัญผู้ที่เพิ่งมีสิทธิ์ได้รับเงินเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนแรก จะได้รับเงินเบิ้ล สอง เดือน รวมยอดเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคมเป็น หนึ่งหมื่น บาททันที